หลังจากที่เราหายไป 2-3 เดือนได้ละมั้ง วันนี้ผมก็ได้กลับมาเฉิดฉายโลดแล่น อีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV นั่นเองนะครับผม ซึ่ง ผมขอเป็นการลงคลิปอาทิตย์ละ 4 คลิปแล้วกันนะครับ
Okay.
อาจจะไม่ทุกวันขอหยุด อาทิตย์ละ 2 วันก็แล้วกันนะครับผม ก่อนที่เราจะ พูดถึงการที่เราหายไปไหนมาไหน นั่นก็คือ ผม มีงานมีการที่จะต้องทำนั่นเองนะครับ ผมกลับมาเหนื่อยผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปให้ท่านผู้ชมดู
No.
แต่ นับตั้งแต่คลิปนี้ลง ผมจะกลับมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชม ดูกัน ตลอดเลยนั่นเองนะครับผม ก็คือเราจะ ไม่หายแบบนี้ไปอีกแล้วนั่นเองนะครับผม ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปดูผมเล่นผมฝากอะไรไว้หนึ่งอย่างได้ไหม ก็คือช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยได้ไหม ถือว่าผมขอละช่วยกันติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยละกัน มา ก็คือผมไม่มั่นใจตัวไหนเท่ากับแวนสำหรับเกม ROV นั่นเองนะครับผม ผมมั่นใจที่สุดว่าผมเล่นแวนได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับผม คนอื่นไม่รู้นะว่าเล่นตัวอะไรได้ดีที่สุด แต่ผมต้องตัวนี้เท่านั้น ไปเลยแล้วกันจังหวะนี้ ผมจะไม่ออกของตามใจคนอื่น หรือตามที่แบบว่าคนเก่งๆเขาออกของกันนั่นเองนะครับผม ผมขอออกของตามใจผม ไป ออกรองเท้าก่อนเลยก็แล้วกัน โอ้โห แจ็คดึงพวกดึงโดนไหมพวก ดึงไม่โดนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วย บอกเลยต้นเกมเราก็มีสิทธิ์ที่จะฆ่าเขาได้นะเว้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะฆ่าเขาได้หรือเปล่า ซึ่งผมไม่ได้เล่นเกมมานานเลยพอสมควรนะ ไม่ได้แตะเกมเลยแหละ3 เดือนเนี่ย มาครับมาหุยจะตายจะตาย ตัวสีฟ้าเมื่อกี้จะตายแล้วว่า ผมไม่รู้นะว่ามันชื่อตัวว่าอะไรบ้าง คือ <laughs> ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยละกันนะครับผม
Okay.
มาสิ มาดิ คุณคิดจะบวกกับแวนผมเหรอ ไม่มีทางที่จะชนะหรอก แก๊กช่วยด้วย แก๊กช่วยด้วยเพื่อน โอ้ยจะตาย เราจะตาย เราจะตาย ตัวนี้ก็จะตาย ตัวสีฟ้า เพื่อนฆ่าให้ตาย เพื่อนฆ่าให้ตาย โอเค ขอบคุณมากครับเพื่อน นึกว่าแก๊กจะฆ่าตัวสีฟ้าเมื่อกี้ไม่ตายซะแล้ว ไปลุยกันยาวๆครับจังหวะนี้ แก๊กอย่าเพิ่งตายนะเว้ย เพื่อนรีบเพิ่มเลือด เดี๋ยวเรากำลังกลับไปช่วยนาย เพื่อนเอ้ย อย่าตายโดยเด็ดขาด อยู่ใสแล้วจ๊ะ มาให้กับผมฆ่าซะโดยดี อุ้ยอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเหรอ โอ้ยเฮ้ย มาเด้ มาเด้ แกเราช่วยอยู่โอ้ยโดน skill โดน skill จะตายจะตายเพื่อนโอ้โหโดนลุมขนาดนี้วูคองมาด้วยโอ้ยโอ้ยไม่น่าพ้น แต่ผมคิดว่าผม ควรเฝ้าป้อมไว้ป่ะไม่ควรกลับบ้านถ้ากลับบ้านผมมีสิทธิ์ที่จะแบบ โดนดันป้อมยาวได้เลยวะอู้คิดผิดแล้วจังหวะนี้ โอ้ย ให้โอกาสผมหน่อยก็ได้มั้งผมเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร ต้นเกมเราถือว่า อ่อยให้เขาไปก่อนก็แล้วกันอันนี้ผมไม่ได้แบบว่าพูด อวดดีหรือยังไงนะครับผมคือผมพูดความจริงว่า แวนเนี่ยเท่าที่ผมเคยสัมผัสหรือว่าเคยเล่นมาเนี่ย ต้นเกมมันอาจจะสู้ไอตัวพวกนี้ไม่ได้หรอกแต่ late game ผมบอกเลยว่าแวนก็เอาเรื่องอยู่นะ ไปครับจังหวะนี้มาสิ มีใครกล้ามาใกล้ป้อมเราบ้างเหรอไม่เห็นมีใครกล้าเข้าใกล้ป้อมเราเลยแล้วก็ดัน creep ฝั่งตรงข้ามไปยาวๆครับจังหวะนี้ตี creep สิไม่ใช่ว่าดัน ถ้าดันเราต้องดันป้อมเขานั่นเองนะครับผม มาอยู่ไหนเอ่ย โอ้โห พอของผมเริ่มเกิดเริ่มอะไรแล้วพวกคุณก็ไม่กล้าเข้าเลยเหรอคือแบบเดี่ยวๆไม่มีใครกล้าครับผมคือต้องลุมเท่านั้นน่ะถึงจะกล้าสู้ใช่ไหมเนี่ย นี่ตัวนี้ห้าวเหรอจ๊ะ ไอแสงสีฟ้าอะไรเนี่ยมันชื่อตัวว่าอะไรเนี่ย มาเรียบร้อยเรากำลังช่วยโอเคได้หนึ่ง ห้าวจัดวูคองมาวูคองมาวูคองมาเพื่อนช่วยก่อนเพื่อนช่วยก่อนเอ้ย ผมขอเติมเลือดโอเค เพื่อนหนีเลยอะเมื่อกี้ดูทรงแล้วเพื่อนคิดว่าเราน่าจะตายเพื่อนเลยหนีก่อน <laughs> เพื่อนก็กลัวตายเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนเอ้ยไม่เป็นไรเราไม่ตายหรอกเราบอกเลย ถึงเราจะกลับมาเล่น วันนี้ก็จริงแต่เราคิดว่าฝีมือในการเล่นแวนของเรามันไม่ตกหายไปไหนอย่างแน่นอน มาครับเรื่อยๆครับจังหวะนี้ ตีคลิปแดงฝั่งตรงข้ามไปก่อน ฝั่งเราป้อมแตกไปยังวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฝั่งเขาป้อมยังไม่แตกเลยใช่ไหมนี่ ตอนนี้ดูเหมือนว่าฝั่งเขาจะนำไปตั้งคิวหนึ่งนั่นเองนะครับผม ผมบอกเลยว่าผมเล่นกากเองนั่นเองนะครับผมไม่โทษใครเลยไอ้สองตัวเมื่อกี้ผมคิดว่าผมไหวแต่มันไม่ไหวนั่นเอง เฮ้ยบัตเตอร์ไฟ โอเคได้อยู่บัตเตอร์ไฟมาช่วยแล้วบัตเตอร์ไฟของน่าจะเกิด แล้วนั่นเองนะครับฆ่าได้โอเค แต่ฝั่งเขาสกอร์ยังนำอยู่อ่ะ ไม่เป็นไร เรายังคิดว่าเราน่าจะพาทีมเก็บชัยชนะได้นั่นเองนะครับผม ถามว่าเกมนี้มันอยู่ที่ kill เหรอ มันไม่ใช่เนาะ มันอยู่ที่ป้อม แต่ผมมั่นใจเลยว่า late game ยังไง kill ฝั่งเราก็จะนำและป้อมเราก็จะชนะด้วยนั่นเองนะครับผม ผมมั่นใจได้ไงเหรอ ก็คอยดูแล้วกันว่าผมพูดจริงหรือพูดเล่นว่าทั้ง kill ทั้งป้อมเราจะเป็นฝ่ายชนะ มาเพื่อนดัน ดันยาวๆครับจังหวะนี้ ไม่มีอะไรที่ต้องเสียอยู่แล้ว เพื่อนเรากำลังช่วยตอด เรากำลังช่วยตอดบัตเตอร์ไฟผมจะตาย ผมจะตายเพื่อนเอ้ย โอเคได้อยู่ เฮ้ยวูคอง มาใช่ไหมเนี่ยไอตัวเนี้ย โอ้ก็ใส่ไฟฟ้านี่ว่านึกว่าวูคองโอ้โห จบเลย ถ้าเป็นในวูคองนะเมื่อกี้ผมตอดแล้วผมก็จะหนี แต่คือมันเป็นไอตัวกระแสไฟฟ้าไงเลยหนีไม่ได้ เราต้องยอมจำนนนั่นเอง แต่เพื่อนช่วยอยู่ โอเค ตียาวๆครับเพื่อน เอาให้สุด เอาว่ะ ยังไม่ทันไร แค่ กลางเกมนั้นเนี่ย ฝั่งเราก็สกอร์นำแล้ว ถามว่านำแค่1แต้มมันควรดีใจไหม ก็ควรดีใจนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะสกอร์นำเยอะนำน้อย แต่ถ้าเราสกอร์นำก็ถือว่า มันเป็นผลดีสำหรับตี้ของเรานั่นเองนะครับผม อุ้ย เอาว่าฝั่งเขาก็เอาเรื่องแต่ผมมาแล้วขอโทษทีผมสตันให้คุณหยุด โอ้ยโอ้ยฆ่าให้ตาย โอเค ดันป้อมกลางได้ไหมเพื่อน ดันป้อมกลางเลย ซึ่งดีหน่อยป้อมเรายังไม่มีป้อมไหนแตกเลยนั่นเองนะครับผม ฝั่งเขาป้อมแตกไปแล้ว2ป้อมนั่นเองนะครับผม เรากำลังมาช่วยบัตเตอร์ไฟตีมังกรนั่นเองนะครับผม อันนี้มันมังกรตัวเล็กใช่ไหม ที่ผมพูดมังกรตัวเล็กก็คือเวลาเราตีมังกรตายปุ๊บมันจะไม่มีมังกรช่วยดันป้อมนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเป็นมังกรตัวใหญ่มันจะเป็น มังกรที่ช่วยเราดันป้อมนะครับ ตอนนี้เฮ้ย มีแสงอะไรแวบๆด้วยวะเมื่อกี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ บอกเลยเราได้กี่ข้อมาแล้ว จังหวะเนี้ยผมกล้าสู้หมดอ่ะ มาเดมาเดมาเด มาดิ damage เราเริ่มแรงขึ้นแล้วว่า damage เราเริ่มมาแล้วว่าจังหวะนี้ได้1 kill kill ที่2ต้องมาแล้วครับ จังหวะนี้ kill ที่2เราไม่หวั่นเราไม่หวั่นเราสู้เต็มที่ไอตัวนี้มันใช่ตัวที่ล็อกเราอยู่กับที่ไหมวะเรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะ โดน แพนด้าเราตีตายนะจ๊ะ เดี๋ยวออกนี่ดีกว่า ความเร็วในการโจมตี ไปต่อครับ เพื่อนเรากลับเลนล่างของเราแก๊กเอ้ย เดี๋ยวเลนล่างเราจะโดนดันซะก่อน ถ้าเราไม่รีบกลับ โอ้โห ไอตัวสีฟ้านี้คือแบบ หนึ่งหนึ่งคุณไม่กล้าจริงอ่ะ คุณกลัวโดนลุมอย่างเดียว เราฆ่าตายแล้วโอเค เพื่อนดันป้อมดันป้อมเว้ยเรารีบจบเว้ยจังหวะนี้ ยังไง late game เราก็ชนะอยู่แล้วแหละ ที่ผมให้รีบจบเพราะว่าอะไรเหรอ ก็เพราะว่า ยังไงก็ชนะอยู่แล้วแหละ รีบจบอะดีสุด เราฆ่าให้ได้แล้วตัวหนึ่งอุ้ยโดนลุม เพื่อนเราขอโทษว่ะแก๊ก เราจำเป็นที่จะต้อง ปล่อยให้นายตายว่ะเพื่อนเอ้ย ไม่ไหวจริงๆ ถ้าเราเข้าไปช่วยนายเมื่อกี้เราก็น่าจะตายตามนายไปแหละ ไอ้ตัวนี้มันห้าวจังวะ มันจะฆ่าผมให้ตายมาดิ มาดิ มาดิ พอผมเพิ่มเลือดปุ๊บ คุณไม่กล้าสู้กับผมเลยเหรอ โอ้โห คุณไม่แน่จริงนี่ว่า เลือดเต็มก็แบบว่าหนี พอเลือดน้อยก็จะเอาให้ตายนั่นเอง โอเค มาเด้1-1ผมไหว1-1ผมไหว1-1ผมไหว ผมคิดว่าผมไหว โอ้โห หนีเฉย แพนด้าฆ่าให้ตายซะ โอเค ขอบคุณมากแพนด้า ถ้าเราตามไอ้ตัวเมื่อกี้ไปเราก็คงตามไม่ทันหรอก ต้องให้เพื่อนช่วยตอนนี้เรากลับ สู่ฐานทัพของเราก่อน ก็คือบ่อเกิดของเรานั่นเองเพื่อเพิ่มเลือดให้เต็มนะครับผม เราจะไม่เสี่ยงในการเลือดน้อยของเรา เลือดน้อยของเรา ถามว่าสามารถฆ่าได้ไหมก็น่าจะฆ่าได้อยู่หรอก แต่อาจจะเสี่ยงเกินไปที่จะ ทำให้แบบว่า เราตายไวนั่นเองนะครับผม ก็คือบางทีเลือดเต็มกับเลือดเต็ม เราอาจจะมีสิทธิ์ชนะ แต่ถ้าเราเลือดน้อยกว่า1ข้อ หรือแบบเลือดเราเหลือแค่ครึ่งหลอด เราอาจจะชนะได้ยากนั่นเองนะครับผม เท่าที่ผมจะสื่อนะครับผม อันนี้เราก็จะดันเลนล่างไปก่อนแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า ไปเลนกลางดีกว่า ซึ่งเลนกลางกำลังตีกันมันๆเลย เราไปช่วยเพื่อนก่อนก็แล้วกัน มาดิ มาดิ เลนบนปล่อยให้เขาดันป้อมไปครับ เราขอเลนกลางก็แล้วกัน มาดิครับ เราสตันให้แล้วเพื่อน โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะไหวกับทุกตัวแล้วนะ ถ้าไม่ลุมอ่ะ แต่ถ้าลุมผมก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ตอนแรกเราไม่ไหวเลยนะ ต่อให้1-1หรือว่าโดนลุมอ่ะ แต่ตอนนี้เรามั่นใจแล้วว่า ฝั่งตรงข้าม1-1ทุกตัวนะ เอาทุกตัวในทุกตำแหน่งของฝั่งตรงข้าม ผมคิดว่าไหวว่ะ ถ้า1-1อ่ะ แต่ถ้าลุมยังไม่รู้เหมือนกัน มาแด้ ตอนนี้เราได้6คิว โอ้โห แก๊ก ดึงสวยมากเลยเพื่อน สวยงาม มาดิ มาดิ โอ้โห ตัวนี้ห้าว ห้าว ห้าวหรือเปล่าจ้า ผมดันป้อม เลนกลางเลยก็แล้วกัน มาดิ สตันให้เพื่อน สตันเข้า โอ้โห บัตเตอร์ไฟฆ่าไม่ตายไม่เป็นไร โอ้ โห เมื่อกี้ผม ulti ไม่โดน ขอโทษทีครับเพื่อน ถ้าเรา ulti โดนนะ บอกเลยตายไปแล้วอ่ะ มันใช้ skill พอดีอ่ะ ฆ่าให้ตาย ฆ่าให้ตายเพื่อน ช่วยผมด้วย ผมโดนวูคอง ฆ่าวูคองตาย โอเค ไปไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งรีบดันป้อมถอยก่อนถอยก่อน โอ้โห ไม่เป็นไร เพื่อนดันป้อมจบแล้วก็ถือว่าโอเค เราเป็นฝ่ายชนะ ผมบอกแล้วว่าเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับผม คือตอนนี้เรายังไม่ดูนะว่าคิวฝั่งเรานำหรือเปล่า เอาง่ายๆคือผมพูดว่าฝั่งเราคิวจะนำแล้วก็ฝั่งเราจะเป็นฝ่ายชนะป้อมด้วย ก็คือหนึ่งอย่างที่เชื่อใจผมได้แล้วก็คือ ชนะป้อมอีกหนึ่งอย่างก็คือคิวเราจะนำหรือเปล่ามาดูกันนั่นเองนะครับผม อยู่ไหนกันเหรอจ๊ะทำไมมันช้าแบบนี้ซะเกินโอเค ไปดิเฮ้ย ซึ่งผมไม่ค่อยชอบ RV ตรงเนี้ยแหละ แล้วกดทำต่อปุ๊บมันชอบค้างอยู่ตรงเนี้ยนาน 1-2 นาทีได้เลยแหละ เอาแบบไม่โกหกเลยก็แล้วกันประมาณ 1 นาทีอ่ะเนี่ยมันค้างอยู่ตรงเนี้ยโอ้ยโอเค มาสักทีโกหนึ่งสองดาวแล้วนั่นเองโกหนึ่งสองดาว Legendary ครั้งที่ 57โอ้เราได้ MVP ว่ะ สุดเกินครับ ผมไม่คิดเลยเนี่ยว่าผมจะได้ MVP ตอนแรกอะ่ะ ดูตั้งแต่ต้นเกมใช่ไหมคือเราตายบ่อยซะเหลือเกิน คือ MVP ผมตัดทิ้งเลยแหละในเกมนี้แต่เราได้ MVP เฉยเลย ก็ถือว่าเป็นความโชคดีสำหรับเราก็แล้วกัน ที่ได้ MVP นี่คิวเรานำจริงด้วย บอกเลยต้นเกมสู้ไม่ได้แต่late game ขอกันแล้วกันนะครับผม